ตอนนี้เราถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนกัน นี่คือห้องพักของเรานะคะ ไปดูกัน ดูสิว่าจะมีข้างนอกจะมีอะไรบ้าง 1 2 3 มีสโนว์เต็มเลย มันติดกับลานสกีด้วยนะคะ โรงแรมของเรานะคะ ชื่อ Hachimantai Mountain Hotel นะคะ จังหวัด Iwate นะคะ พอเราเก็บของในห้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาเดินเล่นนะคะ ถ่ายรูปด้วยดูลิต้าวิ่งไปวิ่งมากลิ้ง3ตลบ หลังจากเราถ่ายรูปเล่นกันเสร็จนะคะ เราก็ไปเล่น Snow Sled ตอนนั้นเย็นแล้วลิต้าเหมาคนเดียวทั้งลานเลยค่ะ เสร็จแล้วลิต้าก็ไปทำ Snow Angel กันนะคะ เป็นปลาดาวเลย เสร็จแล้วเราก็ไปเล่น Snow Sled นะคะ สนุกมากเลย ต้าเล่นไปตั้งหลายรอบ สนุกมากเลยค่ะ เล่นแล้วเล่นอีกนะคะ เราต้องลากขึ้นไปเองแบบนี้เลย ต้องลากขึ้นไปถึงยอดเลย ไปขึ้นกันลุย ไป ไม่วิ่งแล้ว ไม่วิ่งอ่ะ ไม่มีแรง บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตอนนี้คือตอนที่ต้ากำลังจะสไลด์ลงมานะคะ
เพื่อนๆดีๆนะ
เพื่อนๆดูดีๆนะคะ ห้ามหันไปไหนเด็ดขาดนะคะ
เตรียมตัวค่ะ
เตรียมตัวค่ะ
สไลด์ค่ะ
สไลด์ <laughs> ลิต้ากับนั่งแล้วตกห่วงยางสไลด์ลงมาก่อนสรุป ห่วงยางเข้าเส้นชัยไปก่อน กว่าจะลากขึ้นไปได้ เหนื่อยแล้วเหนื่อย อ้าวล้มเมกจะล้มอะไรเนี่ย <laughs> ล้มแล้วล้มอีก อ้าวห่วงยางเข้าเส้นชัยไปก่อน ตอนทานอาหารค่ำเสร็จนะคะ เขาก็มีดูดาว แล้วเขาก็จะบอก แล้วเขาก็จะอธิบายว่าดวงดาวมีอะไรบ้างนะคะ
ข้างนอก
แล้วเขาก็พาไปดูข้างนอกนะคะ เขาพามาดูดาวนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าดาวมันเป็นยังไง อยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนั้นคืนบรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่ว่าที่ถ่ายมามันไม่ค่อยสวยแต่จริงๆแล้วมันสวยนะคะ กล้องถ่ายไม่ติด ตอนนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ดูหนาวมากเลยค่ะ ยิ่งตกกลางคืนยิ่งหนาว นี่ค่ะเป็นรูปโรงแรมตอนกลางคืนแต่ตรงนี้เป็นลานสกีนะคะ ส่วนต่อไปจะเป็นนี่ค่ะ คือโรงแรมที่เรามาพักนะคะนี่นางชิว
ก่อนนะ
ตอนเช้านะคะ Rita ก็รีบตื่นมากินข้าวแล้วก็ออกมาเล่น snow อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ Rita เป็นคนถ่าย GoPro เองถ่ายอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ Rita มาเล่น snow อันจิ๋วนะคะ เพราะอันใหญ่ โอ้ยโอ้ยความ นี่เล่นตรงไหนก็คว่ำไปหมดนี่นะออมช่วย ดีนะมีผู้ใหญ่ช่วยถ้าไม่มีช่วยนะ คว่ำแน่นอนนะอันนี้ ขอลองอีกรอบถ้าคว่ำอีกคือไม่เล่นแล้วนะ ดูสิว่าจะคว่ำอีกไหมรอดู <laughs> คว่ำแน่นอนโอ้ยนี่แค่นี้ก็จะคว่ำแล้ว1 2 3คว่ำไหม คว่ำอีกแล้ว อะไรอะไรก็คว่ำนี่มาเล่น snow แทนไม่เล่นแล้วอันนั้น จากนั้นนะคะ เราก็ไปนั่งรถบัสกลับไปที่สถานีโมริโอกะนะคะ วิวข้างทางสวยมากเลยหิมะท่วมกว่าที่โรงแรมเราอีกค่ะ นี่คือภูเขาฮาชิมันไต จบแล้วค่ะ2 วัน 1 คืนที่ฮาชิมันไต ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้ Rita ด้วยนะคะ บ๊ายบาย